เป็นแบบฝึกหัด หกจุดห้า นะครับอ่าเรามาดูซิว่าแบบฝึกหัด หกจุดห้า นะครับให้ทำอะไรบ้าง นี่นะครับอ่าเราจะมาทบทวนนะครับในเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะครับเพราะแบบฝึกหัด หกจุดห้า นะครับจะต้องใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะครับซึ่งครูพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวิธีการทำให้เศษส่วนที่เท่ากันนะครับก็มีสองวิธีนะครับอันนี้ขอพูดอ่าขอพูดคร่าวๆเนาะเพราะเคยอธิบายไปแล้วนะครับก็คือวิธีแรกคือวิธีการคูณนะครับก็คือ ครูมีเศษส่วนอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเศษสองส่วนห้าเนี่ยครูต้องการให้หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนห้าอีกนะครับโดยใช้วิธีการคูณวิธีง่ายๆนะครับก็คือให้หนูหาจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะครับมาคูณทั้งเศษและส่วนย้ำนะครับต้องมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับเศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมที่เราเอามาตั้งไว้อ่ะอย่างครูต้องการให้หาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษสองส่วนห้านะครับครูก็เลยใช้เศษสองส่วนห้าเนี่ยมาตั้งไว้นะครับอย่างอันนี้ครูเอาเลขสามมาคูณนะครับครูก็มาคูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับอ่าก็สามไปคูณตัวเศษสามคูณสองเป็นหกแล้วเอาสามไปคูณตัวส่วนสามคูณห้าเป็นสิบห้าเห็นไหมครับจะได้เป็น อ่าเศษหกส่วนสิบห้าเห็นไหมครับอ่านี่แสดงว่าเศษหกส่วนสิบห้าเศษหกส่วนสิบห้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวที่ตั้งไว้ก็คือมีค่าเท่ากับเศษสองส่วนห้านั่นเองนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเลขสี่ก็ได้อ่าไม่ใช้เลขสามใช้เลขสี่ก็ได้เนี่ยเอาเลขสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนอ่าโดยเอาเศษส่วนที่เราเราต้องการกำหนดว่าต้องเท่ากับส่วนตัวนี้เป็นตัวตั้งไว้นี่ไงก็สี่คูณสองเป็นแปดนะครับแล้วสี่คูณห้าเป็นยี่สิบแน่เห็นไหมครับเศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเศษแปดส่วนยี่สิบนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมก็มีค่าเท่ากับเศษสองส่วนห้านั่นเองอ่าอันนี้เป็นวิธีของการคูณนะครับสำหรับอีกวิธีนึงนะครับเป็นวิธีของการหารนะลูกอ่าอีกวิธีนึงเป็นวิธีของการหารก็คือเหมือนเดิมเปลี่ยนจากเครื่องหมายคูณนะครับเป็นเครื่องหมายหารโดยเอาเศษส่วนตั้งไว้อันนี้ครูเปลี่ยนอ่ะครูต้องการให้หาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษหกส่วนสิบแปดนะครูก็เอาเศษหกส่วนสิบแปดมาตั้งไว้นะลูกนี่โดยใช้วิธีการหารโดยหาเลขตัวใดตัวหนึ่งมาหารทั้งเศษและส่วนอ่าเลขตัวนั้นต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับที่มาหารนะครับอ่าอย่างเช่นใช้แม่สองมาหารเนี่ยหกหารสองเหลือเป็นสาม สิบแปดหารสองเหลือเป็นเก้าเนี่ยเห็นไหมครับแสดงว่าเศษสามส่วนเก้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมก็คือมีค่าเท่ากับเศษหกส่วนสิบแปดนั่นเองนะครับหรืออาจจะใช้เป็นแม่เลขสามมาหารก็ได้นี่ไงหกหารด้วยสามเหลือเป็นสอง สิบแปดหารด้วยสามเหลือเป็นหกนะครับเศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเศษสองส่วนหกเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมก็มีค่าเท่ากับเศษอะไรครับอ่าก็มีค่าเท่ากับเศษหกส่วนสิบแปดนั่นเองโอเคนะครับ ดูนะครับอ่าเรามาดูแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า กันนะครับเริ่มต้นนะครับอ่าเราต้องใช้ความรู้เดิมนะครับนี่เขาบอกต้องการให้ได้เป็นสามนะครับ ถูกไหมครับต้องการให้ได้เป็นสามโดยปกติเนี่ยสามเฉยๆครูเคยพูดไว้แล้วว่าจำนวนนับทุกตัวเนี่ยส่วนเป็นเลขอะไรครับครูพูดก่อนหน้านี้แล้วเนาะจำนวนนับทุกตัวส่วนเป็นเลขอะไรครับส่วนเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมอ่าที่ครูบอกว่าจำนวนนับทุกตัวเนี่ยมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นะแต่ตัวส่วนมันเนี่ยมีค่าเท่ากับเลขหนึ่งใช่ไหมครับแสดงว่าเนี่ยมันส่วนมันเนี่ยกลายเป็นสองแสดงมันเกิดจากการคูณเลยครับหนูสังเกตดีๆมันเกิดจากการคูณสองใช่ไหมอ่าสามเนี่ยมันคือสามส่วนหนึ่งอ่า แสดงว่ามันเกิดจากการคูณสองแน่ๆเลยเพราะมันกลายตัวส่วนเนี่ยมันกลายเป็นเลขสองแสดงว่าข้างล่างเนี่ยคูณสองเพิ่มมาข้างบนก็ต้องใส่เลขอะไรครับใส่เลขสองนั่นเองเออก็คือต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนอ่าซึ่งสามคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับสามคูณสองก็เป็นหกเรียบร้อยเสร็จแล้วแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบเท่านี้นะครับเอออ่ามาดูข้อสองนะครับเหมือนเดิมลูกจำนวนนับทุกตัวนะครับตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งเติมไปเลยจะได้ไม่งงอ่ะห้าก็เป็นสามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้คือห้าส่วนหนึ่งนะครับห้าเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งและอยู่ดีนะครับมีเลขสี่มาอยู่ด้านล่างก็คือเหมือนเอาสี่มาคูณเพิ่มใช่ไหมอ่าเหมือนเอาตัวนี้นะมาคูณเพิ่มเนี่ยเอาสี่มาคูณเพิ่มแสดงว่าข้างล่างคูณด้วยสี่ข้างบนก็ต้องคูณด้วยอะไรครับข้างบนก็ต้องคูณด้วยเลขอะไรเหมือนกันเลขสี่เหมือนกันอ่าดูนะครับห้าคูณสี่เป็นยี่สิบนะครับหนึ่งคูณสี่ก็เป็นเลขสี่เสร็จแล้วเอออ่าไม่ยากเนาะอ่ะอย่างข้อสามครับเหมือนเดิมเจ็ดเฉยๆให้เป็นเจ็ดส่วนหนึ่งลูกให้มันเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเลขอะไรครับอ่ามันมีเลขเจ็ดมาคูณเพิ่มทั้งสองตัวแล้วเห็นไหมมีเลขเจ็ดมาคูณเพิ่มทั้งสองตัวแล้วแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องใส่ตัวเดิมก็ต้องเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยเห็นปะต้องเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งอ่านี่ไงเนี่ยเจ็ดอันนี้เขาคูณมาเรียบร้อยแล้วหนูก็คูณเลยเจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะครับหนึ่งคูณเจ็ดก็เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขเจ็ดแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบเป็นสี่สิบเก้าส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับตอบในวงเล็บให้ครบเลยอ่าข้อสี่ เก้าเฉยๆเป็นเก้าส่วนหนึ่งนะครับอ่าเหมือนเดิม นี่อ่ามันเอาแปดมาคูณทั้งเศษและส่วนแล้วหนูไม่ต้องไปยุ่งกับตัวคูณแล้วมันมาคูณทั้งเศษและส่วนแล้วหนูก็เติมไปเลยเอาเก้าส่วนหนึ่งเราไปเติมนะครับนี่แบบนี้นะครับอ่าเก้า แปดเป็นเท่าไหร่ครับเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองเติมไปเลยครับหนึ่งคูณแปดเป็นแปดเรียบร้อยแล้วครับแสดงว่ามีค่าเท่ากับเจ็ดสิบสองส่วนแปดนั่นเองโอเคนะครับอันนี้ไปเติมให้เรียบร้อยนะครับอ่าไปต่อนะ ข้อสองนะครับเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับสี่เฉยๆนะครับอ่ามันเท่ากับหก ส่วนอะไรอ่าหนูดูนะครับสี่เฉยๆมันคือสี่ส่วนอะไรครับมันคือสี่ส่วนหนึ่งอ่าการที่หนึ่งของเราเนี่ยเราต้องการให้เป็นส่วนอะไรครับเป็นส่วนหกแสดงว่าครูเนี่ยต้องเอาอะไรครับครูก็ต้องเอาเลขอะไรมาคูณหนึ่งนะมาคูณอะไรให้กลายเป็นหกครับอ่าเราจะต้องมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมต้องใช้วิธีการคูณอ่าเราต้องใช้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันมาช่วยก็คือหนูก็เอาคูณหกได้เลยเพื่อเพื่อต้องการให้มันเป็นส่วนเดียวกันเราจะได้รู้ว่าเราต้องเติมเลขอะไรลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับครูเปาก็ใช้เลขหกแต่เวลาคูณจะคูณแค่ตัวส่วนได้ไหมไม่ได้นะครับเราต้องคูณทั้งเศษและส่วนด้วยนะครับนี่ไงก็คูณด้วยหกนะทั้งเศษและส่วนหนูดูนะครับนี่สี่ หกเป็นเท่าไหร่ครับสี่ หกเป็นยี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วครับอ่าอันนี้หนึ่งคูณหกก็เป็นเลขหกนี่ไงตรงเป๊ะเลยก็ตอบว่ายี่สิบสี่ส่วนหกเสร็จแล้วอ่าดูข้อสองครับข้อสองหนูดูนะ สิบส่วนอะไรครับสิบมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับหนูเติมส่วนหนึ่งไปเองเลยนะครับแต่หนูดูที่ตัวเศษดีๆครับตัวเศษจากสิบกลายเป็นหกสิบมันคูณด้วยเลขอะไรลูกมันคูณด้วยเลขอะไรครับมันคูณด้วยเลขหกใช่ไหมอ่าถูกไหมครับมันคูณด้วยเลขหกเนี่ยสิบคูณหกก็เลยกลายเป็นหกอะไรครับก็เลยกลายเป็นหกสิบใช่ไหมข้างล่างก็ต้องคูณด้วยเลขอะไรด้วยครับเวลาคูณเลขหนูก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนอ่าหนึ่งคูณหกก็กลายเป็นเลขหกเรียบร้อยแล้วครับหนูก็จะได้คำตอบว่าหกสิบส่วนหกเสร็จแล้วอ่าง่ายๆเลยนะครับต่อไปนะครับข้อสามนะลูกข้อสาม ข้อสาม ห้าก็เป็นห้าส่วนอะไรครับห้าส่วนหนึ่งนะลูกอ่าห้ากลายเป็นสี่สิบห้าเพิ่มเท่าไหร่ครับเพิ่มจากการคูณห้าคูณอะไรเป็นสี่ห้าลูกห้าคูณอะไรเป็นสี่ห้า ห้าคูณเก้าเอาเวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนข้างล่างก็ต้องคูณด้วยตัวส่วนก็ต้องคูณด้วยเก้าเหมือนกันอ่ะห้า เก้าเป็นสี่ห้าข้างล่างครับหนึ่งคูณเก้าก็เป็นเก้าเรียบร้อยครับก็จะได้เป็นสี่สิบห้าส่วนเก้าเรียบร้อยแล้วอ่าข้อสี่นะครับอ่าดูข้อสี่นะลูกข้อสี่นะครับตัวส่วนเป็นเลขหนึ่ง แปดเป็นแปดส่วนหนึ่งอ่าตัวส่วนต้องการทำให้เป็นเลขสิบสอง หนึ่งคูณอะไรเป็นสิบสองลูกหนึ่งคูณก็ต้องคูณเลขสิบสองใช่ไหมหนึ่งคูณสิบสองถึงจะเป็นเลขสิบสองได้อ่ะข้างล่างคูณสิบสองข้างบนก็ต้องคูณด้วยสิบอะไรครับสิบสองอ่าแปดคูณสิบสองเป็นเท่าไหร่ครับแปดคูณสิบสองเป็นสิบสอง แปดเป็นเจ็ดอ่าสิบสอง แปดเท่าไหร่ครับสิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก สิบสอง สิบสอง เจ็ดเป็นสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหกอ่าเป็นเก้าสิบหกนะครับส่วนเหมือนเดิมส่วนเป็นเลขอะไรครับสิบสองเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับก็ต่อข้อสี่ก็ตอบว่าเก้าสิบหกส่วนสิบสองนั่นเองเห็นไหมเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือใช้วิธีการสังเกตเพื่อทำให้มันเป็นเศษส่วนที่เท่ากันให้ได้นะครับโอเคนะครับผ่านนะครับอันนี้ ต่อไปนะครับข้อสามนะครับเขียนเศษส่วนที่เท่ากับกับจำนวนนับข้อละสามจำนวนอย่างเช่นสามนะครับครูเปาต้องการให้หนูเห็นตรงนี้นี่นะครับสามอ่ะจำนวนนับทุกตัวนะครับสามนะครับสามในที่นี้คือสามส่วนหนึ่งนั่นเองเนี่ยครูเปาเขียนส่วนหนึ่งไว้ทุกอันเลยเนาะหนูจะได้มองง่ายๆหกส่วนหนึ่ง สิบเอ็ดก็เป็นสิบเอ็ดส่วนหนึ่งส่วนเจ็ดก็เป็นเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับเวลาเพิ่มจำนวนนับอ่ะใช้วิธีการคูณน่าจะง่ายกว่าเนาะเนี่ยหนูก็แค่คูณอ่ะสามส่วนหนึ่งถ้าเราคูณจับไปคูณสองนี่เราจับคูณสองทั้งเศษและส่วนลูกหนูจะได้เศษส่วนใหม่นะครับอ่าเนี่ยไงสามคูณสองเป็นเท่าไหร่สามคูณสองเป็นหกอ่าหนึ่งคูณสองเป็นสองนี่ไงอันนี้เป็นเศษส่วนที่เท่ากับสามตัวแรกแล้วอ่าลองเปลี่ยนครับลองไม่ใช่สามครับอ่าลองเออลองไม่ใช่สองคูณนะครับลองเป็นสามคูณบ้างดูนะครับถ้าเป็นสามคูณนะลูกอ่าเป็นสามคูณนะลูกอ่าแบบนี้นะแบบนี้นะหนูดูนะสามคูณสามจะเป็นเก้าอ่าดูนะครับหนึ่งคูณสามก็เป็นสามได้อีกตัวหนึ่งแล้วอ่าลองเปลี่ยนครับไม่ใช่สามคูณใช้ตัวอื่นคูณครับลูกอ่าเปลี่ยนเป็นสี่ก็ได้อ่าแม่สี่นะครับแม่สี่ก็ได้ลูกอ่าแม่สี่นะครับสามสี่เท่าไหร่ครับสามสี่สิบสองอ่าตัวเศษครับตัวส่วนหนึ่งคูณสี่เป็นสี่เรียบร้อยแล้วครับได้ครบสามจำนวนแล้วแล้วก็ทั้งเศษส่วนทั้งสามจำนวนนี้ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับเลขสามด้วยเรียบร้อยนะครับอ่าจบนะครับอันแรกนะครับอ่าไปอันที่สอง หกส่วนหนึ่งเหมือนเดิมครับใช้เลขน้อยๆคูณก่อนใช้แม่สองคูณก่อนก็ได้นะครับเริ่มที่แม่สองนะครับอ่าครูเปาใช้แม่สองคูณทั้งเศษและส่วนอ่าหกคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับหกคูณสองเป็นสิบสองนะครับหนึ่งคูณสองก็เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งคูณสองก็เป็นสองได้และหนึ่งตัวตัวแรกก็คือสิบสองส่วนสองอ่าต่อไปครับต่อไปอ่าต่อไปนะครับต่อไปเปลี่ยนเป็นสามบ้างเมื่อกี้ใช้สองเปลี่ยนเป็นสามบ้างเอาสามคูณทั้งเศษและส่วนบ้างนะครับอ่าดูนะครับหก สามเป็นสิบแปดนะครับหนึ่งคูณสามก็เป็นสามได้อีกแล้วตัวหนึ่งอ่าลองเปลี่ยนครับไม่เอาสามครับเปลี่ยนเป็นเลขสี่บ้างอ่าดูนะครับเปลี่ยนเป็นเลขสี่บ้างอ่าดูนะครับใช้สี่คูณทั้งเศษและส่วนหก สี่เป็นยี่สิบสี่ หนึ่งคูณสี่ก็เป็นสี่เรียบร้อยแล้วครับก็ได้เป็นยี่สิบสี่ส่วนสี่นั่นเองเสร็จแล้วเห็นไหมอ่ามาดูครับต่อไปนะครับ ต่อไปข้ออ่าต่อไปข้อสามนะครับอ่า ต่อไปข้อสามนะครับ อ่าข้อสามนะลูกอ่ะสิบเอ็ดส่วนหนึ่งนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยครูใช้แม่สองคูณอ่าแม่สองคูณนะครับสิบเอ็ดคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสองนะครับหนึ่งคูณสองก็เป็นสองได้มาแล้วตัวแรกอ่าต่อไปครับเปลี่ยนครับใช้แม่สามบ้างอ่าแม่สามนะครับ อ่าแม่สามบ้างคูณทั้งเศษและส่วนนะครับดูนะครับสิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามนะครับหนึ่งคูณสามก็เป็นสามได้แล้วเห็นไหมเรียบร้อยอ่าเปลี่ยนเป็นแม่บ้างเป็นแม่สี่เนี่ยได้หมดเลยเห็นไหมครับลูกใช้วิธีการคูณง่ายกว่าการหารอีกนี่นะครับเห็นป่ะสิบเอ็ดคูณสี่เป็นสี่สิบสี่นะครับและหนึ่งคูณสี่ก็เป็นสี่เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็สามารถได้เศษส่วนที่มีค่าเท่ากับจำนวนนับของเราก็คือเท่ากับเลขสิบเอ็ดหมดเลยนะครับเสร็จแล้วสามข้อนะลูกอ่ามาดูข้อสี่นะครับเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับอ่าเริ่มที่เลขแรกอ่าใช้แม่สองง่ายดีแม่สองคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่นะครับและหนึ่งคูณสองเป็นสองเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วอ่าต่อไปครับเปลี่ยนแม่สุคูณครับอ่าใช้แม่สองแล้วเปลี่ยนเป็นแม่สามบ้างอ่าลองดูซิแม่สามนะครับคูณสามบ้างอ่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งคูณสามเป็นสามเรียบร้อยแล้วครับอ่าเปลี่ยนแม่ครับลองเป็นแม่อื่นบ้างอ่าลองเป็นแม่สี่บ้างอ่าดูนะครับ อ่าเจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะครับและหนึ่งคูณสี่เป็นสี่นะครับเรียบร้อยครับเป็นยี่สิบแปดส่วนสี่เสร็จแล้วครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถได้เศษส่วนนะครับที่มีค่าเท่ากับจำนวนนับได้แล้วโดยแค่เปลี่ยนตัวคูณไปเรื่อยๆแต่ต้องย้ำเนาะว่าต้องคูณทั้งอะไรครับต้องคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองโอเคนะครับอ่าเน้นย้ำเนาะต้องคูณทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้เศษส่วนใหม่นะครับที่มีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับข้อสี่นะครับเขาบอกว่าเขียนจำนวนนับที่เท่ากับเศษส่วนนะครับเขียนจำนวนนับที่เท่ากับเศษส่วนอ่าจำนวนนับก็คือตัวเลขตัวเดียวเนี่ยเช่นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเนี่ยอ่าอย่างข้อนี้นะครับง่ายๆนะครับสามสิบหกส่วนสี่หนูก็อ่าหนูดูที่ตัวส่วนเป็นหลักนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเศษส่วนพวกนี้ให้เป็นจำนวนนับนะครับอย่างอันนี้สามสิบหกส่วนสี่นะ ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าจำนวนนับทุกตัวตัวส่วนเป็นเลขอะไรครับตัวส่วนเป็นเลขอะไรครับตัวส่วนต้องเป็นเลขตัวส่วนต้องเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมอ่าจำนวนนับเนี่ยจำนวนนับทุกตัวเนี่ยตัวส่วนต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่าจำนวนนับเนี่ยตัวส่วนต้องเป็นเลขหนึ่งครูเน้นย้ำไว้แล้วเนาะแสดงว่าหนูต้องการให้ตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับแสดงว่าอย่างข้อแรกเนี่ยมันตัวส่วนเป็นเลขอะไรอยู่ครับตัวส่วนเป็นเลขสี่ครูเปาจะทำยังไงให้เป็นเลขหนึ่งครูเปาก็หารด้วยเลขสี่ไงเพราะสี่หารสี่จะเหลือเป็นหนึ่งใช่ไหมลูกอ่าครูเปาก็หารสี่ทั้งเศษและส่วนดูนะครับอ่าดูนะสามสิบหกหารด้วยสี่เหลือเท่าไหร่ครับสามสิบหกอ่าหารด้วยสี่ก็คือสี่คูณอะไรได้สามสิบหกครับสี่คูณเก้านะครับเก้าสี่เป็นสามสิบหก สี่หารสี่ได้หนึ่งนี่ไงเก้าส่วนหนึ่งก็คือเลขอะไรครับก็คือเลขเก้าจบแล้วเห็นเปล่าได้เป็นจำนวนนับก็คือเลขเก้าง่ายๆเลยอ่าข้อสองครับยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดลูก อ่าเหมือนเดิมครับเราต้องการให้มันเป็นจำนวนนับก็ต้องให้ทำให้เศษให้เป็นหนึ่งโดยการหารด้วยเลขเจ็ดอ่าเพื่อเจ็ดหารเจ็ดตัวส่วนจะได้กลายเป็นเลขหนึ่งเพราะว่าจำนวนนับนะครับตัวส่วนจะต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่นะลูกอ่าหารด้วยเจ็ดนะครับทั้งเศษและส่วนเลยนะครับยี่สิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้สามครั้งและเจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่งครั้งก็จะได้เป็นสามส่วนหนึ่งซึ่งเท่ากับเลขอะไรครับเท่ากับเลขสามจบแล้วเห็นเปล่าได้สองตัวแล้วง่ายๆเลยอ่าต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบอ่าหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบส่วนสิบนะครับ อ่า หนึ่งร้อยสิบส่วนสิบนะครับครูเปาเหมือนเดิมครับครูเปาหารด้วยเลขอะไรครับอ่าให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งก็หารด้วยเลขสิบนะครับข้างบนหารข้างล่างก็ต้องหารข้างบนด้วยเพราะเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันห้ามลำเอียงเนาะต้องหารทั้งเศษและส่วนนะครับหนึ่งร้อยสิบหารสิบก็ได้เป็น ได้เป็นสิบเออขอโทษครับหนึ่งร้อยสิบหารสิบได้เป็นสิบเอ็ดอ่าขอโทษครับได้เป็นสิบเอ็ดนะลูกสิบเอ็ดครั้งนะครับและสิบหารสิบก็ได้เป็นหนึ่งซึ่งสิบเอ็ดส่วนหนึ่งก็คือเลขอะไรครับเลขสิบเอ็ดนั่นเองอ่านี่เห็นไหมอ่าต่อไปครับยี่สิบสามส่วนยี่สิบสามง่ายๆเลยอันนี้นะครับยี่สิบสามส่วนยี่สิบสามเราก็ตั้งก่อนเลยยี่สิบสามส่วนยี่สิบสามต้องการให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งหนูก็ต้องหารด้วยเลขยี่สิบสามนะลูกอ่าหารด้วยเลขยี่สิบสามครับทั้งเศษและส่วนนะครับยี่สิบสามหารยี่สิบสามเหลือเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเลขอะไรครับเลขหนึ่งนั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปข้อห้านะครับลูกข้อห้า แปดสิบเอ็ดส่วนหารเก้านะครับหนูก็เอาแม่อะไรมาหารครับเพื่อให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งก็หารด้วยแม่เก้านะครับ เนาะหารด้วยแม่เก้าทั้งเศษและส่วนลูกแปดสิบเอ็ดหารเก้าเหลือเป็นเก้านะลูกและเก้าหารเก้าเหลือเป็นหนึ่งนะครับก็จะได้คำตอบว่าเป็นจำนวนนับเป็นเลขเก้านะครับและสุดท้ายนะครับยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ส่วนสองนะครับอ่าเราต้องการให้ส่วนเป็นหนึ่งหนูก็หารด้วยเลขสองนะลูกนี่หารด้วยเลขสองนะครับ เอาสองมาหารทั้งเศษและส่วนนะครับยี่สิบสี่หารสองได้เท่าไหร่ครับสองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ได้สิบสองครั้งและสองหารสองได้เป็นหนึ่ง สิบสองส่วนหนึ่งก็เท่ากับเลขอะไรครับเลขสิบสองนะครับเพียงเท่านี้หนูก็สามารถเปลี่ยน เศษส่วนพวกนี้นะครับให้สามารถเขียนในรูปของจำนวนนับได้แล้วนะครับไม่ยากเนาะก็คือทำให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งและเราก็สามารถมาเขียนได้เลยว่าจำนวนนับแต่ละข้ออ่ะเศษส่วนแต่ละข้อเท่ากับจำนวนนับอันไหนเนาะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เนาะอ่าใครไม่ทันตรงไหนสามารถย้อนดูคลิปได้เลยเนาะครูอาจจะพูดเร็วไปบางทีเพื่อไม่อยากให้เวลามันยืดนานมากในแต่ละคลิปเนาะเดี๋ยวหนูจะเบื่อกันโอเคนะครับอ่ามาดูนะต่อไปนะครับอ่าต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่ หกจุดหก แล้วนะครับต่อเลยนะลูกอ่าดูนะครับอันนี้เขียนตัวเลขนะครับแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ง่ายๆเลยลูกหนูดูนะ วิธีการหนูดูง่ายๆเลยสี่ส่วนห้าเราใช้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันเลยลูกมีสองวิธีเท่านั้นก็คือวิธีการคูณกับวิธีการหารใช่ไหมเราเน้นย้ำนะว่าถ้าคูณก็ต้องคูณด้วยเลขตัวเดียวกันหารก็ต้องหารด้วยเลขตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วนนะครับหนูดูห้าอันนี้ คูณอะไรเป็นสามสิบลูกห้าคูณหกใช่ไหมห้า หก สามสิบข้างบนก็ต้องคูณด้วยหกเหมือนกันจริงไหมลูกสี่ หก ยี่สิบสี่ตรงเป๊ะนี่ถูกต้องอ่านะครับข้อสองลูกสิบเอ็ดคูณอะไรเป็นยี่สิบสองลูกเลขสิบเอ็ดคูณอะไรเป็นยี่สิบสองนะครับสิบเอ็ดคูณอะไรเป็นยี่สิบสองก็ต้องคูณด้วยเลขสองข้างข้างล่างคูณด้วยเลขสองข้างบนก็ต้องคูณด้วยเลขสองเหมือนกันนะครับหก สองเป็นสิบสองเห็นเป้าตรงทั้งคู่เลยอ่าทั้งเศษและส่วนเลยอ่า ข้อสาม หกคูณอะไรเป็นสี่สิบแปดลูกหกอะไรลูกหก หกเป็นเออขออภัยไม่ใช่ครับหก แปด สี่สิบแปดนะครับหก แปด สี่สิบแปดข้างล่างตัวส่วนคูณแปดข้างบนตัวส่วนก็ต้องคูณแปดด้วยเห็นไหมหนึ่งคูณแปดก็เป็นแปดเห็นเปล่าตรงทั้งเศษและส่วนเลยนี่ถ้าเราทำถูกมันจะได้ตรงทั้งเศษและส่วนเลยลูกอ่าข้อสี่ลูกสิบสองคูณอะไรเป็นสี่สิบแปดก็สิบสองคูณสี่ใช่ไหมครับสิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปด สี่ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเจ็ดคูณสี่ก็เป็นยี่สิบแปดก็ตรงเห็นไหมเอออ่าข้อที่ห้าครับเศษสองส่วนสามอันนี้หนูขึ้นที่ว่าหนูจะใช้เลขอะไรก็ได้อ่ะสมมติว่าครูเปาใช้เลขห้าเอาห้าคูณทั้งเศษและส่วนดูนะครับสองคูณห้านี้ก็จะกลายเป็นสิบ สามคูณห้าก็จะกลายเป็นสิบอะไรครับสิบห้าเรียบร้อยก็เสร็จแล้วก็ได้เศษส่วนที่เท่ากันแล้วโดยใช้แม่ห้าคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองอ่ะข้อหกครับเหมือนเดิมแม่อะไรก็ได้นะแปดส่วนเก้าอ่ะถ้าใช้แม่ครูเปาใช้แม่สองก็ได้ง่ายๆดีแม่สอง เอาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับแปดคูณสองเป็นสิบหกนะครับเก้าคูณสองเป็นสิบแปดเรียบร้อยแล้วสิบหกส่วนสิบแปดก็มีค่าเท่ากับแปดส่วนเก้านั่นเองจบแล้วครับแค่นี้เองง่ายๆนะลูกให้หนูเข้าใจความถ้าหนูเข้าใจเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะครับหนูก็จะทำแบบฝึกหัดนี้ได้สบายเลยนะครับอ่าดูข้อต่อไปนะครับต่อไปนะครับหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ข้อละสามจำนวนนะครับอ่าง่ายๆครับหนูก็ คูณไปเรื่อยๆลูกอ่าครูเปาจะบอกว่าคูณด้วยเรื่อยๆอ่าหนูใช้เลขตัวน้อยๆนะไม่ต้องใช้เลขเยอะลูกอ่าอย่างเช่นนะครับอ่าดูนะครับครูเปาเขียนไว้รอเลยอ่ามีหนึ่งส่วนห้านะครับมีหนึ่งส่วนห้า สามแถวเลยลูกได้สามจำนวนเลยมีหนึ่งส่วนห้านะครับนี่นะครับหนูก็เปลี่ยนตัวคูณไปเรื่อยนะลูกอ่าอันแรกอาจจะคูณด้วยแม่สองนะครับเริ่มที่แม่สองคูณทั้งเศษและส่วนอันต่อไปคูณด้วยแม่เลขสามเนี่ยคูณเลขน้อยๆเนี่ยลูกไม่ต้องเลขเยอะลูกเอาเลขน้อยๆเนี่ย คูณด้วยสามนะครับต่อไปอันสุดท้ายคูณด้วยเลขสี่เนี่ยเรียงไปเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนครูได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับดูดูนะ เนี่ยอ่าหนึ่งคูณสองเป็นสองนะครับห้าคูณสองเป็นสิบอ่าตัวแรกได้แล้วสองส่วนสิบเห็นเปล่าเศษส่วนใหม่ได้แล้วง่ายนิดเดียวลูกตัวที่สอง หนึ่งคูณสามเป็นสามนะครับห้าคูณสามเป็นสิบห้าได้แล้วเห็นไหม อ่าตัวที่สามนะครับลูกหนึ่งคูณสี่เป็นสี่นะครับห้าคูณสี่ข้างล่างห้าคูณสี่เป็นยี่สิบเรียบร้อยแล้วครับแสดงว่าเศษส่วนสามจำนวนของเราก็ได้แก่อะไรบ้างหนูก็เอามาตอบเลยได้แก่มีอะไรบ้างเรียงมาเลยครับมีเศษสองส่วนอะไรครับอ่ะที่คุณไม่พอแล้วเศษสองส่วนสิบนะครับเศษสามส่วนสิบห้าแล้วก็เศษอะไรครับเศษสี่ส่วนยี่สิบนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับสามจำนวนนี้ต่างก็มีค่าเท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ก็คือมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองอ่ามาดูข้อสองครับเศษสิบส่วนสิบเอ็ดนะครับเขียนเหมือนเดิมลูกเขียนรอเลยนะครับ นี่นะครับเขียนรอไว้เลย อ่าดูนะครับเขียนรอไว้เลยครับหนูก็ใช้แต่ละแม่รอไว้เลยลูกอ่าใช้แม่สองก่อนแม่น้อยๆลูกคูณทั้งเศษและส่วนนะครับอ่าเปลี่ยนมาเป็นสามนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสี่นะครับดูนะ อ่าใช้ถ้าใช้สองนะลูกเนี่ยสิบคูณสองอ่าเศษคูณเศษลูกสิบคูณสองเป็นยี่สิบ สิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสองอ่าได้แล้วหนึ่งตัวถ้าใช้แม่สามลูกสิบคูณสามเป็นสามสิบ สิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามอ่าได้แล้วอีกหนึ่งตัวถ้าใช้แม่สี่นะครับสิบคูณสี่เป็นสี่สิบแล้วก็สิบเอ็ดคูณสี่เป็นสี่สี่ได้มีหนึ่งตัวแสดงว่าคำตอบของเรานะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับคำตอบของเราก็จะได้เป็นมีเศษส่วนสามจำนวนที่เท่ากับเศษสิบส่วนสิบเอ็ดนะครับได้แก่ ยี่สิบส่วนยี่สิบสองนะครับ สามสิบส่วนสามสิบสามนะครับ และสุดท้ายนะครับ สี่สิบส่วนสี่สิบสี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะ อ่า สุดท้ายนะครับ อ่า ข้อสามกับข้อสี่นะครับ มาเหมือนเดิมครับลูก เศษเจ็ดส่วนเก้า เศษเจ็ดส่วนเก้า เศษเจ็ดส่วนเก้านะครับ อ่า ครูเปาเขียนนะ อ่า การสร้างจำนวนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวน เอ้ย ขออภัยครับ เศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนเดิม หนูก็คูณไปเรื่อยๆลูก อ่า เริ่มจากแม่สองไปเลยง่ายๆ อ่า เริ่มแม่สองแม่สามเหมือนเดิมครับ เห็นไหม เอาเศษส่วนตัวเดิมตั้งไว้ก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนแม่สูตรคูณไป อ่า เริ่มที่ตัวแรกครับ เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เก้าคูณสองเป็นสิบแปด อ่า ต่อไป เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด อ่า สุดท้ายแล้ว เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เรียบร้อยครับ ได้สามจำนวน เห็นปะลูกเศษส่วน อ่า สามารถสร้างได้ใหม่สามจำนวน ได้แก่ เศษสิบสี่ส่วนสิบแปด ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบแปดส่วนสามสิบหกนะครับ เรียบร้อย อ่า มาข้อสุดท้ายของเราครับ อ่า สิบห้าส่วนยี่สิบนะครับ สิบห้าส่วนยี่สิบ แล้วก็สิบห้าส่วนยี่สิบ ตั้งไว้เลยลูก แบบนี้เนาะ อ่า ใช้แม่สุคูณคูณนะครับ อ่า เริ่มที่แม่สองก่อนนะครับ เอาแม่สองคูณทั้งเศษและส่วน แม่สามคูณทั้งเศษและส่วน แม่สี่คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ อ่า แม่สองคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ สิบห้า สอง สามสิบ ยี่สิบคูณสองเป็นสี่สิบนะครับ อ่า ถ้าใช้สามคูณทั้งเศษและส่วนนะลูก สิบห้า สาม สี่สิบห้า ยี่สิบสาม หกสิบนะครับ ถ้าใช้แม่สี่คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ สิบห้า สี่ หกสิบ ยี่สิบสี่ เป็นแปดสิบนะครับ อ่า จะเห็นว่ามีสามจำเศษส่วนที่สร้างใหม่ได้สามจำนวนเลยนะครับ ก็ได้แก่ สามสิบ ส่วนสี่สิบนะครับ สี่สิบห้า ส่วนหกสิบ แล้วก็ อ่า หกสิบ ส่วนแปดสิบนะครับ อ่า เศษส่วนพวกนี้นะครับ ต่างก็มีค่าเท่ากับ สิบห้า ส่วนยี่สิบ ทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับ ที่จริงมันใช้วิธีการหารก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวครูจะเปาจะไปสอนในช่องทางออนไลน์ทีเนาะ อ่า ช่องทาง อ่า ในคลิปนี้ครูเปาขอใช้เป็นวิธีการคูณเนาะ โอเค ที่จริงใช้วิธีการหารก็ได้นะ ที่จริงอย่างข้อนี้ สิบห้า ส่วนยี่สิบ เนี่ย ครูเปาใช้วิธีการหารก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย สมมติว่าครูเปาใช้แม่ห้าก็ได้ อ่า แม่ห้าก็ได้ ครูเปาใช้แม่ห้าหารทั้งเศษและส่วนเนี่ย เนี่ย ห้า สิบห้าหารห้าเหลือเป็นสาม สิบ ยี่สิบหารห้าเหลือเป็นสี่นะ เศษสามส่วนสี่ก็ได้อีกเศษส่วนหนึ่งที่มีค่าเท่ากับ สิบห้า ส่วนยี่สิบ เออ เห็นเปล่า เพราะว่าการทำเศษส่วนที่เท่ากันอ่ะ มันมีสองวิธีอย่างที่ครูเปาบอก ก็คือใช้วิธีการคูณก็ได้ หรือใช้วิธีการหารก็ได้เนาะ โอเค สามารถติดตามแบบฝึกหัด หกจุดเจ็ด ในครั้งหน้านะครับ โอเค วันนี้นะครับ บ๊ายบายนะลูก